จะดีแค่ไหน ถ้ากาแฟที่คุณทานอยู่ มีรสชาติที่อร่อย คุณภาพจากเมล็ดกาแฟที่ดีเยี่ยม และยังช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายอีกด้วย วันนี้เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟบาลานซ์ คอฟฟี่ กาแฟปรุงสำเร็จ บาลานซ์ คอฟฟี่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากพืชสมุนไพรเกรดพรีเมียม คัดสรรวัตถุดิบเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกาย ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย และส่งเสริมสุขภาพ ผลิตจากเมล็ดกาแฟอาราบิก้าเกรดพรีเมียม คั่วบดพิเศษให้กลิ่นหอมกลมกล่อม ทั้งยังมีส่วนผสมจากสมุนไพรที่สำคัญอื่นๆ เช่น น้ำมันรำข้าว ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ช่วยลดคอเลสเตอรอล คอลลาเจนจากแครอท ช่วยในการชะลอวัย และการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ถั่งเช่า ช่วยลดความดันโลหิต ชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย เห็ดหลินจือ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย บรรเทาอาการอ่อนเพลีย หญ้าหวาน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงตับ วิตามิน B6 และ 12 ช่วยบำรุงระบบประสาท ลดความเครียด ช่วยเสริมการสร้างเม็ดเลือด ใบแปะก๊วย ช่วยบำรุงสมอง และความจำ ผลส้มแขก ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน และควบคุมน้ำหนัก สารสกัดอื่นๆ ที่จำเป็นต่อร่างกาย เช่น ลูทีน สารสกัดจากอะเซโรราเชอรี่ สารสกัดจากเม็ดองุ่น กระชายดำ ถั่วขาว และอื่นๆ ทั้งหมดนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์กาแฟบาลานซ์ คอฟฟี่ รับรองการผลิตด้วยมาตรฐานสากลระดับโลก GMP และ อย. สนใจผลิตภัณฑ์หรือ